โรงแรมเทพนครของเรานะคะ จัดกีฬาสี ครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ เพื่อกระชับความสัมพันธไมตรีนะคะ ความสามัคคีนะคะ ของพนักงานทุกแผนก ไม่ว่าจะเป็นแผนกจัดเลี้ยงการตลาดฝ่ายขายนะคะ หน้าฟอนต์ และโรงแรมของเรานะคะ ก็ร่วมที่จะสนับสนุนนะคะ ในเรื่องของการกีฬา
ให้ฟังกัดฟันก่อนเดี๋ยวถึงแล้ว
อ้าวเชิญเลยค่ะ โอเคไหมคะ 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 แล้วเราก็บอกว่าการเมืองวุ่นวายนะคะ การเมืองวุ่นวาย แข่งกีฬาเล่นกีฬากันดีกว่า ถอยกันคนละก้าวยุติความรุนแรง เฮ้กีฬาสีของเราสีฟ้าค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินเข้าสู่บริเวณโรงแรมเทพนครจังหวัดบุรีรัมย์ของเรา กองเชียร์สีต่างๆค่ะแผนกครัวค่ะ สีชมพู
เอาสีชมพูอีกรอบหนึ่ง
ขอเสียงหน่อย เราได้มีการจัดกันขึ้นเป็นประจำทุกๆปีนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจของพนักงานทุกคน รักนะเทพนครจุ๊บๆ